สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะคะ ประจำวันที่ 14 กันยายน 65 นะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับตัวเด่นของเราก็คือ 2 กับ 4 ตัวรองก็คือ 9 กับ 6 นะคะ ก็ 2 0 2 1 2 2 2 4 2 6 2 9 4 0 4 2 4 4 4 6 4 7 4 9 นะ 9 2 4 6 4 9 9 1 4 4 2 6 9 2 6 นะคะ จับคู่ก็ 2 4 4 2 2 6 6 2 2 9 9 2 4 6 6 4 6 9 9 6 นะ เขาขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางที่ลงนะคะ อย่าลืมเอาลาว เฉพาะกิจลาวสามัคคีลงมาด้วยเนาะ4ตัวกับ4ตัวนั่นนะ เอามาซื้อด้วยกันนะคะ ไม่งั้นก็เอามาตั้งลาว VIP สามัคคี VIP ลงมา เอามาตั้งเรียงกันเลย เลขตรงกันก็จดต่างกันก็เพิ่มก็ซื้อเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทุกแนวทางนะคะ อย่าลืมว่าลาวนี่มันสลับกันออกเด้อจะบอกให้ ก็ขอให้เฮงๆปังๆทุกแนวทางนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์ให้ โชคดีทุกคนค่ะ ทุกแนวทางค่ะ สวัสดีค่ะ